สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
การต่อสู้ด้านล่างชะงักลงทันทีแต่มันไม่ใช่เพราะว่าเสียงคำรามของเจียงอี้หรือคำพูดข่มขู่ของเขาแต่เป็นเพราะกลิ่นอายของสัตว์อสูรนั้นน่ากลัวเกินไป แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวขั้นสูงสุดก็ยังไม่สามารถทนกับกลิ่นอายของราชันอสูรได้ ทุกคนมองไปบนท้องฟ้าขณะที่สัตว์อสูรขนาดมหึมาค่อยๆบินลงมาทำให้วิญญาณของพวกเขาหนาวสั่นเป็นไปได้ด้วยหรือที่มนุษย์จะสามารถต่อกรกับสัตว์อสูรที่มหึมาเช่นนี้ เจียงอี้ โชคดีที่ผู้บัญชาการบางคนที่พอมีประสบการณ์และแข็งแกร่งพอพวกเขารู้ว่านั่นคือสัตว์อสูรหยาจื้ออย่างรวดเร็วและยังมีเจียงอี้ที่ยืนอยู่บนนั้น มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถควบคุมราชันสัตว์อสูรได้และเจียงอี้ก็เป็นหนุ่มน้อยเพียงผู้เดียวที่ทำเช่นนั้นได้ เจียงอี้ เมื่อผู้บัญชาการผู้นั้นพูดขึ้นมาทุกคนก็อยู่ในความโกลาหล ชื่อเสียงของเจียงอี้นั้นเลื่องลือในอาณาจักรเสินหวู่ เขาเป็นทั้งความภาคภูมิใจและความอัปยศของอาณาจักรเสินหวู่ เขายังเกี่ยวข้องกับกับอาณาจักรเสินหวู่ในหลายๆอย่างด้วย ในบรรดากองทัพนี้ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดคือใต้เท้าของเหล่าทหารเมืองเสินปิง เซี่ยเทียนจิ้นเขากลับมาสงบนิ่งได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าเขาจะถูกกลิ่นไอราชันอสูรกดไว้อยู่บ้าง แต่เขาก็ยังยกหอกขึ้นแล้วชี้ไป เจียงอี้เจ้ากำลังจะทำอะไร นี่เจ้ากำลังคิดจะเปิดศึกกับอาณาจักรเสินหวู่หรือ ตั้งแต่ที่เจียงอี้ละทิ้งอาณาจักรเสินหวู่ไปเขาไม่เคยคิดจะเผยตัวตนอย่างเปิดเผยในอาณาจักรเลย นอกจากนี้ เซี่ยถิงเวยยังเคยกล่าวอีกว่าหากเจียงอี้กล้ามาเหยียบอาณาจักรเสินหวู่เขาจะไม่ปล่อยให้เจียงอี้หนีรอดไปได้ ไม่ว่าในพิภพเขาจะเป็นบุคคลสำคัญหรือประสบความสำเร็จเพียงใดแต่ในสายตาของอาณาจักรเสินหวู่ เขาก็ยังเป็นสุนัขที่ทรยศอาณาจักรอยู่ดี กองทัพของอาณาจักรเสินหวู่นั้นแข็งแกร่งและมีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังสองคน หนึ่งในนั้นคือบิดาของเขาด้วยเหตุนี้ เซี่ยเทียนจิ้นจึงมั่นใจว่าเจียงอี้จะไม่กล้าทำอะไรบ้าบิ่น เจียงอี้มองลงไปด้านล่างหลังจากที่เขาแน่ใจว่ารองเจ้าสำนักฉีและคนอื่นๆไม่ได้เป็นอันตรายใดๆเขาก็รู้สึกโล่งใจ จากนั้นเขาก็กวาดสายตาเย็นชาไปที่ทุกคนและตะโกนออกมา ไสหัวไปซะ ข้าไม่ต้องการสังหารผู้ใด เกิดความโกลาหลขึ้นอีกครั้งขณะที่เซี่ยเทียนจิ้นและคนอื่นๆเผยสีหน้าเยาะเย้ยออกมาเขาไม่อยากฆ่าหรือเขาไม่กล้า เจียงอี้นั้นยังถูกขนานนามว่าเป็นปีศาจกระหายเลือดไม่ใช่หรือ ทำไมวันนี้เขาเกิดมีเมตตาขึ้นมาเซี่ยเทียนจิ้นเย้ยหยัน เจ้าคือคนที่ควรจะไสหัวไปซะ คนกลุ่มนี้ได้สังหารคนและก่อความวุ่นวายในอาณาจักรเสินหวู่และพวกเขายังกล้าโจมตีทหารของเมืองข้า หากเราไม่สังหารพวกมัน อาณาจักรเสินหวู่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ตระกูลเซี่ยของข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ข้าไว้หน้าพวกเจ้ามามากพอแล้ว เจียงอี้โกรธมากเขามองไปยังรองเจ้าสำนักฉีและคนอื่นๆขณะที่ตะโกนว่า รองเจ้าสำนักฉีพาคนของท่านไปก่อน ข้าจะคอยดูว่าไอ้หน้าไหนมันกล้าเข้ามายุ่งได้ รองเจ้าสำนักฉีและคนอื่นๆเหินขึ้นไปแต่หอกของเซี่ยเทียนจิ้นก็พุ่งออกมาด้วยแก่นแท้พลังราวกับมังกรท่วมท้นฆ่าพวกมัน หากเจียงอี้กล้าแตะต้องพวกเราเขาจะต้องตายแน่นอน ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวมากมายปล่อยแก่นแท้พลังออกมาทันทีด้านรองเจ้าสำนักฉีและคนอื่นๆก็ถอยกลับมาอย่างรวดเร็ว หากไม่ใช่เพราะปฏิกิริยาที่รวดเร็วของพวกเขา พวกเขาอาจถูกสังหารไปแล้วบ้าเอ้ย เจียงอี้รู้สึกโกรธมากดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงโลหิตขณะที่เจตจำนงสังหารหลั่งไหลออกมาจากร่าง เขาย้ายร่างฉับพลันขณะที่ไข่มุกมังกรเพลิงสว่างขึ้นพร้อมปรากฏดาบยาวในมือของเขาและเขาใช้มันฟาดฟันไปที่เซี่ยเทียนจิ้น มังกรเพลงขนาดเล็กนับหมื่นตัวระเบิดออกมาขณะที่เซี่ยเทียนจิ้นและคนอื่นๆถูกตรึงไว้พวกเขาทำได้แค่มองไปยังมังกรเพลิงเล็กๆบินมาด้วยดวงตาที่หวาดกลัวและไม่เชื่อ เจียงอี้กล้าสังหารพวกเขาจริงๆเซี่ยเทียนจิ้นเป็นหนึ่งในคนกลุ่มแรกที่ถูกระเบิดและไม่เหลือซากหลังจากมังกรเพลิงบินออกไป ผู้เชี่ยวชาญที่เหลือของฝั่งเซี่ยเทียนจิ้นก็ถูกกำจัดไปทั้งหมด กระบวนท่าเดียวก็เพียงพอที่จะสังหารคนนับร้อยได้ในพริบตา หลังจากขัดเกลาศิลาสวรรค์กว่าร้อยก้อนแก่นแท้พลังของเจียงอี้ก็แข็งแกร่งขึ้นมาก ดังนั้นการโจมตีรูปแบบเต๋าระดับกลางนี้จึงทรงพลังขึ้นมากเช่นกัน การโจมตีในครั้งนี้อาจเทียบได้กับขอบเขตจินกังขั้นแรกเลยก็ว่าได้ จากนั้นเขาก็เหาะไปและกวัดแกว่งดาบมังกรเพลิงจนท้องฟ้าเต็มไปด้วยเงาดาบและกวาดล้างศัตรูที่เหลือราวกับว่าพวกเขาเป็นฟางข้าวที่กำลังถูกเก็บเกี่ยวในเวลาเพียงสิบห้านาทีก็ไม่มีผู้ใดรอดชีวิตเลย มีทหารมากมายอยู่ที่กำแพงเมืองแต่พวกเขาทำได้เพียงมองดูเจียงอี้สังหารเจ้าเมืองของพวกเขาและผู้มีอำนาจคนอื่นๆพวกเขาไม่กล้าออกจากตำแหน่งและยิ่งไม่กล้าลงมาเช่นกันพวกเขาไม่ได้โง่เขลา ชื่อเสียงเรียงนามปีศาจกระหายเลือดนั้นไม่ได้มีไว้เพียงประดับเท่านั้นหลิวอี้อยู่ที่ไหนหลังจากสังหารคนสุดท้ายเสร็จแล้วดวงตาสีแดงโลหิตของเจียงอี้ก็จางหายไป ก่อนที่เขาจะหันไปมองรองเจ้าสำนักฉีที่หน้าตาดูซีเซียวเจตจำนงสังหารของเขาน่ากลัวเกินไปและแม้แต่รองเจ้าสำนักฉีก็ไม่สามารถต้านทานมันได้ รองเจ้าสำนักฉีกลืนน้ำลายและหายใจเข้าลึกๆก่อนที่นางจะมองไปยังประตูเมืองอยู่ในเมือง เราต้องไล่ตามเข้าไปในเมืองแต่เราถูกคนพวกนี้ขัดขวางไว้ไปกันเถอะเจียงอี้นำทางและเดินไปที่ประตูเมืองในขณะที่สัตว์อสูรหยาจื้อบินอยู่เหนือเมืองทหารบนกำแพงเมืองเริ่มตึงเครียดขึ้นมา แม่ทัพผู้ที่มีอำนาจสูงสุดสั่นสะท้านและพูดด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักเจียงอี้เจ้าต้องการอะไร ข้าขอเตือนเจ้าหากเจ้ากล้าจู่โจมเมืององค์ราชาจะไม่ไว้ชีวิตเจ้า เจียงอี้เงยหน้าขึ้นมองด้วยสายตาเย้ยหยันรองเจ้าสำนักฉีและคนอื่นๆก็มองว่าเขาช่างโง่เขลานักในขณะที่ทหารหลายนายก็มีสีหน้าเช่นเดียวกันหากเจียงอี้กล้าที่จะสังหารใต้เท้าของเมืองเสินปิง เซี่ยเทียนจิ้นของตระกูลเซี่ยแล้วเขาจะเกรงกลัวเซี่ยถิงเวยหรือ เจียงอี้ใช้การกระทำถ่ายทอดความคิดของเขาเขาตวัดดาบมังกรเพลิงไปข้างหน้าขณะที่มังกรเพลิงสองตัวออกมาและระเบิดประตูเมืองออกเป็นเสี่ยงเสี่ยง เจียงอี้นำหน้าเข้าไปในเมืองตามด้วยรองเจ้าสำนักฉีและคนอื่นๆถนนเต็มไปด้วยทหารและทุกคนถืออาวุธที่ส่องแสงอยู่ในมือแต่ก็ไม่มีผู้ใดกล้าเข้ามาใกล้ในขณะที่เจียงอี้และคนอื่นๆก็เดินไปข้างหน้าต่อ พวกเขาก็ค่อยๆถอยอย่างรวดเร็วโดยรักษาระยะห่างเอาไว้ประมาณไม่กี่สิบเมตร เมื่อจำนวนทหารเพิ่มขึ้นกลุ่มของเจียงอี้ก็ถูกล้อมไว้ด้วยทหาร แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่มีผู้ใดกล้าเข้าใกล้และทำได้เพียงตามเขาไปเท่านั้น ทุกคนมีสีหน้าหวาดกลัวและตื่นตระหนก พวกเขามองไปที่เจียงอี้ด้วยสายตาที่เหมือนเห็นวิญญาณร้าย ทุกคนในเมืองจงฟังข้าข้าไม่ต้องการสังหารผู้บริสุทธิ์อย่าให้ข้าต้องทำเช่นนั้น ส่งตัวหลิวอี้มาผู้ที่เป็นรองเจ้าสำนักหลิวแห่งสำนักจิตอสูรเมื่อพวกเจ้าทำเช่นนั้นข้าเจียงอี้จะออกไปจากที่นี่ทันที เจียงอี้เดินเข้าไปยังใจกลางเมืองและใช้แก่นแท้พลังเพิ่มเสียงตะโกนออกไปในขณะที่ใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ค้นหาหลิวอี้ใต้เท้าเจียง หนึ่งในผู้บัญชาการทหารเดินออกมาและโค้งคำนับเขาหลิวอี้ออกไปทางประตูเมืองทิศเหนือแล้วและกำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองหวางผู้ใต้บัญชาผู้นี้ขอรับรองข้อมูลนี้ด้วยชีวิตของตระกูลข้าทั้งตระกูลข้าพูดสัตย์จริง ได้โปรดไว้ชีวิตผู้คนเมืองนี้ด้วยเถอะเออข้ามีนามว่าอิงลู่ข้าเป็นคนตระกูลอิงคนตระกูลอิงเจียงอี้เลิกคิ้วเขาปล่อยเฉียนว่านก้วนออกมาจากวังสีขาวในมือของเขาเจ้ารู้จักคนผู้นี้ไหม เฉียนว่านก้วนกำลังสบายอยู่ในราชวังจักรวาลและรู้สึกประหลาดเมื่อเขาถูกย้ายออกมาอย่างกระทันหันเขาขยี้ตาและมองอยู่หลายครั้งก่อนที่จะพูดว่าไม่ใช่ว่าเจ้าเป็นคนของตระกูลอิงหรอกหรอ ข้าจำได้ว่าข้าเคยพบเจ้ามาก่อนเจ้ามีนามว่าอะไรนะเอาละเจ้ากลับไปได้แล้วก่อนที่เฉียนว่านก้วนจะพูดจบเจียงอี้ก็โยนเขากลับเข้าไปในราชวังจักรวาลเสียแล้ว เขาย้ายร่างฉับพลันไปบนสัตว์อสูรหยาจื้อทันทีและบินไปทางเหนือด้วยความเร็วสูงสุดเขาส่งข้อความถึงรองเจ้าสำนักฉีและคนอื่นๆข้าจะไปยังเมืองหวังลองค้นหาในเมืองนี้ดู และหากว่าพวกท่านไม่พบสิ่งใดก็จงกลับไปยังหุบเขาจิตอสูรซะไปที่เมืองหวังหัวใจของรองเจ้าสำนักฉีและคนอื่นๆพากันวิ่งเต้นเจียงอี้กำลังจะไปยังเมืองหวัง เขากำลังจะปะทะกับอาณาจักรเสินหวู่หากเจียงเปียหลีอยู่ในเมืองหวังพ่อและลูกชายอาจได้พบหน้ากันในสนามรบ เหตุการณ์ที่จูก่อชิงหยุนถูกสังหารได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งทวีปอย่างรวดเร็วซึ่งทำให้เกิดความโกลาหลอย่างมากหนึ่งในสิบอันดับผู้เชี่ยวชาญของทวีปนั้นล้วนส่งผลต่อทวีปมากย้อนไปเมื่อตอนที่สู่ผิงผิงสิ้นลม ทั้งทวีปก็เกิดความปั่นป่วนมากแล้วจึงจินตนาการได้เลยว่าทวีปนี้จะเป็นเช่นไรเมื่อจูก่อชิงหยุนผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเขาสิ้นลมไป ไม่น่าแปลกใจเลยที่ยังไม่เจอตัวผู้ทรยศที่สมคบคิดกับคนนอกนอกจากนี้ยังเป็นเรื่องปกติที่หลิวอี้จะแฝงตัวอยู่ในสำนักจิตอสูรกว่าสามสิบปีอาณาจักรเสินหวู่ อาณาจักรต้าเซี่ย อาณาจักรเทียนเซเวียนและแม้แต่อาณาจักรเซิ่งหลิงเองยังมีคนของพวกเขาแฝงอยู่ในสำนักจิตอสูรเลย แน่นอนว่าพวกเขาส่วนใหญ่ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตและเป็นเพียงอาจารย์ เป็นเรื่องยากที่จะกล่าวได้ว่า จะไม่มีคนเช่นรองเจ้าสำนักหลิวในหมู่อาจารย์เหล่านั้นอีก สิ่งที่แปลกคือตัวตนของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังนั่น ทวีปนี้มีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังเพียงไม่กี่สิบคนตามข้อมูลจากอาณาจักรต่างๆไม่มีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังคนใดเคลื่อนไหวเลยแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะใช้บางสิ่งปิดบังเหมือนเจียงอี้ จักรวรรดิมังกรเวหาและทั้งห้าอาณาจักรได้ส่งหน่วยสอดแนมออกไปรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมและค้นหาว่าผู้ใดเป็นคนลงมือลอบสังหารจูก๋อชิงหยุนแต่พวกเขาทั้งหมดก็ได้คำตอบที่ว่างเปล่าราวกับว่าจู่ๆผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจิน กังก็โผล่มาจากหนใดก็ไม่รู้และไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้เลย ไม่มีแม้แต่ผู้ต้องสงสัยเลยด้วยซ้ำ หลิวอี้กำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองหวังนอกจากนี้ยังมีบุคคลลึกลับที่คอยขัดขวางรองเจ้าสำนักฉีและคนของนาง สิ่งนี้ทำให้หน่วยสอดแนมหลายคนสงสัยว่าหลิวอี้นั้นทำงานใต้บัญชาของเซี่ยถิงเวยหรือเปล่า บุคคลลึกลับนั่นใช่ขันทีหลินหรือไม่ ข้อมูลถูกส่งกลับไปยังเมืองหวังหลังจากการต่อสู้ที่เมืองเสินปิงจบลงตอนนี้แม้แต่ตระกูลจ้าน ตระกูลเฉียนและตระกูลหลงเองต่างก็ยังสงสัยว่าทำไมหลิวอี้ถึงสามารถเข้าสู่เมืองเสินปิงได้อย่างง่ายดาย เหตุใดเซี่ยเทียนจิ้นจึงออกมาขัดขวางรองเจ้าสำนักฉีและคนอื่นๆด้วยตัวเอง เป็นไปได้ไหมว่าเซี่ยถิงเวยเป็นผู้ที่ส่งคนไปสังหารจูก๋อชิงหยุน อันที่จริงแล้วเซี่ยถิงเวยรู้เรื่องนี้อยู่แล้วเมื่อเขาได้ยินว่าเจียงอี้แข่นฆ่าคนที่เมืองเสินปิงเขาก็โกรธทันทีเขาเรียกขุนนางทั้งหมดมาหารือเกี่ยวกับการรับมือในทันที ขุนนางทุกคนโกรธแค้นและพวกเขาทั้งหมดก็พูดออกมาอย่างพร้อมเพรียงกันเพื่อขอให้เซี่ยถิงเวยส่งผู้เชี่ยวชาญไปกำจัดเจียงอี้และกอบกู้ศักดิ์ศรีของอาณาจักรพวกเขาคืนมา เซี่ยถิงเวยยบยักหน้าเบาๆและหันไปมองเจียงเปียหลีที่ยืนอยู่ซ้ายมือเขาพูดอย่างเฉยเมยเปียหลีเจ้าคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ พ่อของจ้านอูซวงและเฉียนว่านก้วนมองไปที่เจียงเปียหลีทุกคนรู้ดีว่าเซี่ยถิงเวยเรียกหารือเพราะเขาต้องการฟังความเห็นของเจียงเปียหลีอย่างไรก็ตามในตอนนี้เจียงอี้มีพละกำลังมากเกินไป หากเจียงเปียหลีไม่ยื่นมือเข้ามาพวกเขาจะไม่สามารถโค่นเจียงอี้ได้เจียงเปียหลียังคงนิ่งงันอยู่อย่างนั้นสักพักเขาก็ลุกขึ้นยืนและพูดอย่างไร้ปราณีข้าคิดว่าในตอนนี้เจียงอี้ไม่ใช่จุดสำคัญ สิ่งที่สำคัญคือการกำจัดหลิวอี้ มิฉะนั้นไม่เพียงแต่เจียงอี้จะสร้างหายนะให้กับเมืองหวาง แต่ชื่อเสียงของอาณาจักรเราอาจย่ำแย่ด้วย ทั่วพิภพจะคิดว่าเราเป็นผู้บงการและเมื่อมันเป็นเช่นนั้น ทุกคนก็จะชี้เป้ามาที่เรา ขุนนางทุกคนมองไปยังเซี่ยถิงเวยอย่างสงสัยไม่มีใครรู้ว่าเซี่ยถิงเวยกำลังคิดอะไรอยู่ เขาเป็นคนทำเรื่องนี้หรือ แม้แต่จอมพลจางซุนก็ยังไม่รู้จอมพลจางซุนกระพริบตาเบาๆเขารู้สึกว่าที่เจียงเปียหลีพูดมาก็มีเหตุผลไม่สำคัญว่าเซี่ยถิงเวยจะเป็นคนทำหรือเปล่าแต่เรื่องนี้จะต้องไม่ทำให้อาณาจักรถูกหมายหัวไปด้วย มิฉะนั้นพวกเขาจะต้องถูกเดาทอซึ่งอาจจะทำให้ประชาชนของพวกเขาเสียความเชื่อมั่นไปในยุคนี้เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งเขาโค้งคำนับและกล่าวว่าฝ่าบาทที่จอมพลกองทหารตะวันตกกล่าวถูกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเช่นไรเราต้องกำจัดหลิวอี้และเราไม่สามารถปล่อยให้เขาเข้ามาในเมืองได้มิฉะนั้นมันจะส่งผลต่ออาณาจักรเราเป็นอย่างมากและผลที่ตามมานั้นจะเป็นหายนะพยะค่ะ จอมพลจางซุนพูดด้วยน้ำเสียงเฉียบแหลมไม่สำคัญว่าเซี่ยถิงเวยจะเป็นคนทำหรือไม่ยังไงหลิวอี้ก็ต้องตาย ดวงตาที่เย็นชาของเซี่ยถิงเวยกระพริบอยู่ครู่หนึ่งและตระหนักได้อย่างรวดเร็วเช่นกันเขาพยักหน้าและกล่าวว่าแม่ทัพไท่สื่อตอนนี้หลิวอี้อยู่ที่ใด ส่งคนไปจัดการเขาซะแม่ทัพคนหนึ่งจากตระกูลไท่สื่อรับคำสั่งและออกไปอย่างรวดเร็วและเพียงสิบนาทีต่อมาแม่ทัพไท่สื่อก็รีบกลับเข้ามาอีกครั้งในขณะที่เขาคุกเข่าลงและพูดด้วยสีหน้าที่หนักใจฝ่าบาท ตอนนี้หลิวอี้เข้ามาในเมืองแล้วพะยะค่ะเรายังไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ใดอะไรนะเซี่ยถิงเวยและขุนนางมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีเซี่ยถิงเวยลุกขึ้นจากที่นั่งและพูดด้วยท่าทีอาฆาต ใครเป็นแม่ทัพที่คอยดูแลประตูทิศใต้ นำตัวมันมาไม่จำเป็นแล้วแม่ทัพไท่สื่อถอนหายใจและพูดว่าผู้บัญชาการคือจางหมิงเจียงและเขาเป็นผู้บัญชาการทหารหลวงของเมืองหวางมานานกว่าทศวรรษเขายังเป็นเขยตระกูลจางซุน เขาเป็นคนออกคำสั่งให้หลิวอี้เข้ามาในเมือง หลังจากที่หลิวอี้เข้าเมืองมาแล้ว ลูกน้องของเขาก็พบว่าเขาได้ฆ่าตัวตายไปแล้วพะยะค่ะ ฆ่าตัวตาย เขยตระกูลจางซุน โถงพระราชวังเดือดพล่านขึ้นและดูเหมือนว่าทุกอย่างจะร้ายแรงและซับซ้อนมากขึ้น ทุกคนนิ่งเงียบในขณะที่การแสดงออกของจอมพลจังซุนมืดมนมากเซี่ยถิงเวยเหลือบมองจอมพลจังซุนอย่างเฉยเมยและตะโกนว่าแม่ทัพไท่สื่อ ส่งคนของเจ้าไปค้นหาในเมืองทันทีและจับกุมหลิวอี้ซะขุดหาใต้ดินด้วยหากนั่นจะทำให้หาตัวมันพบหากเจ้าไม่สามารถจับกุมมันได้ในสองชั่วโมงเช่นนั้นก็นำศีรษะของเจ้ามาที่นี่ซะแม่ทัพไท่สื่อรีบนำกองทัพออกไปปิดล้อมเมืองทั้งเมืองค้นหาทุกบ้านเพื่อหาตัวหลิวอี้หากพวกเขาไม่พบหลิวอี้อาณาจักรเสินหวูจะไม่สามารถแก้ตัวได้ และมันจะทำให้ทั้งทวีปเชื่อว่าจูก่อชิงหยุนถูกลอบสังหารโดยอาณาจักรเสินหวู่ขุนนางทุกคนในอาณาจักรเสินหวู่พูดคุยกันทางสายตาซึ่งเต็มไปด้วยความสงสัยเซี่ยถิงเวยเป็นคนสั่งจริงๆหรือ หรือว่าจอมพลจางซุนจะสมรู้ร่วมคิดกับคนนอกไม่งั้นหลิวอี้จะเข้าเมืองหวังมาได้ยังไงเขายังหายไปได้ในช่วงเวลาสั้นๆแน่นอนว่ามีบางคนที่สงสัยว่าฝ่ายที่มีอิทธิพลพยายามจะวางกรอบอาณาจักรเสินหวู่หรือเปล่าคำถามก็คือฝ่ายใดกันที่มีอิทธิพลเช่นนั้นทำได้แม้กระทั่งแฝงเข้ามาในอาณาจักรเสินหวู่ พวกเขายังสามารถแม้แต่จะติดสินบนทายาทตระกูลเซี่ย เซี่ยเทียนจิ้นได้ ตอนนี้แม้แต่เจียงเปียหลีเองก็รู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากลเช่นกัน เขารู้สึกว่าเซี่ยถิงเวยไว้ใจเขาน้อยลงเช่นเดียวกับเหตุการณ์ในวันนี้ จริงๆมันไม่จำเป็นต้องประชุมใหญ่โตก็ได้ เพียงแค่ไปถามเขาก็พอแล้วและเมื่อตอนที่ขันทีหลินไปยังทะเลมรณะเพื่อสังหารเจียงอี้ เขาก็ไม่รู้เรื่องนี้เลยจนกระทั่งเขารู้ข้อมูลบางอย่างมาและคาดเดาด้วยตัวเอง เจียงอี้เป็นศัตรูตัวฉกาจของตระกูลเซี่ยเพราะเซี่ยอู๋หุยตายด้วยน้ำมือของเจียงอี้ เจียงเปียหลีอาจขับไล่เจียงอี้ออกจากตระกูลเจียงก็จริงแต่เซี่ยถิงเวยก็ยังคงมีความเคลือบแคลงใจซึ่งเจียงเปียหลีก็ไม่มีวิธีจัดการกับความเคลือบแคลงใจนี้ได้เช่นกัน จูเก๋อชิงหยุนถูกลอบสังหารโดยคนที่เซี่ยถิงเวยส่งไปจริงๆหรือเจียงเปียหลีเองก็สงสัยเช่นกันหลังจากนั้นเซี่ยถิงเวยก็กลับเข้าไปในวังของเขาโดยไม่ได้เรียกตัวเจียงเปียหลีไป ซึ่งนั่นยิ่งทำให้เขาสงสัยมากขึ้นไปอีก ขุนนางทั้งหลายต่างพากันกระซิบกระซาบกันและเดินออกไปขณะที่คุยกันเบาๆเจียงเปียหลีได้แต่ถอนหายใจและเดินออกจากโถงพระราชวัง และในตอนนั้นเอง แม่ทัพนายหนึ่งก็รีบเข้ามาอย่างรวดเร็วและตะโกนก้องไปทั่ววังว่ารายงาน เจียงอี้มาถึงประตูเมืองทิศใต้แล้ว เจียงเปียหลีมองไปทางทิศใต้ทันทีและเผยการแสดงออกที่ซับซ้อนออกมา ในที่สุดบุตรชายของเขาก็กลับมา แต่เจียงอี้ไม่ได้กลับมาหาเจียงเปียหลี เขากลับมาเพื่อฆ่า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ